สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวไร่พรเทวะอำเภอเมืองจังหวัดตากกันครับ จากตัวเมืองเราวิ่งมา 6 กิโล มาทางเขาคันทอง เท่านี้ก็จะมาถึงไร่แห่งนี้แล้วล่ะครับ ที่นี่อากาศดี ร่มรื่น ต้นไม้เยอะ อยากรู้แล้วล่ะครับว่า ไร่พรเทวะแห่งนี้เขาทำอะไรกันบ้าง เราไปพบกับเจ้าของไร่กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ไร่พรเทวะยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ไร่พรเทวะเนาะ
ครับอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ
ค่ะ ค่ะ พิกัดจังหวัดตาก
ครับ
ที่นี่เราทำอะไรกันบ้างคะ
ก็เราทำฟาร์มใส้เดือน
ฟาร์มใส้เดือน
นะครับตอนนี้ทำฟาร์มใส้เดือนอยู่
ค่ะ
ก็ สนุกสนานนะครับนะฮะเดี๋ยวก็ให้อาจารย์นินได้ฟังว่า
ค่ะ <laughs>
ฟาร์มใส้เดือนไร่พรเทวะเป็นอย่างไรครับ
เป็นอย่างไรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะคุยกันถึงเรื่องฟาร์มใส้เดือนนะคะ เราก็อยากจะคุยให้ฟังนิดนึงว่าก่อนที่มันจะมาเป็นฟาร์มใส้เดือนเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยเราเริ่มต้นจากอะไร คือเรามาอยู่ที่เนี่ยนะคะ เราก็หวังใจว่าเราจะมาปลูกพืชปลูกผักเนาะ
ใช่
เพื่อที่จะทำให้เป็นอาชีพนะคะในตอนที่เราเข้าสู่เขาเรียกว่าสว
ใช่
แต่ปรากฏว่าพอเรามาปลูกแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างทำยังไงพี่
โอ้โหปลูก ที่นี่ดินไม่ดินเป็นดินภูเขาอะดินลูกรังเราก็ซื้อดินมา
ค่ะ
ไม่รู้กี่คันรถนะครับแล้วเราก็ปรุงดินใหม่ ยกล่อง นะครับปลูกอะไรนะ
ปลูก
สารพัด
ผักชี ปลูกต้นหอมนะคะ หอมแบ่งเนี่ยปลูกเยอะมากเลย เราเนี่ยลงเขาเรียกว่าลงทุนไปถึงอุตรดิตถ์เลยนะแล้วก็ไปเอาพันธุ์หอมแบ่งที่เขาบอกว่าดีที่สุดเลยมาปลูก
<laughs> ครับ
แต่ปลูก
รับแล
ลับแลปลูกแล้วสำเร็จไหมคะสำเร็จนะผักชีก็สำเร็จ
ครับ
ปลูกใบต้องโอก็สำเร็จ
ครับ
ปลูกข้าวโพดก็ได้
ครับ
ปลูกดาวเรืองก็
ครับ
ดอกใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มาจบที่เมลอน
เมลอน
ที่เมลอน แต่ว่าการปลูกเมลอนของเราเนี่ยถามว่าปลูกสำเร็จไหมปลูกก็คือประสบความสำเร็จแต่เพียงว่าเรื่องของเมลอนเนี่ยการดูแลมันเหมือนเด็กอ่อนใช่ไหมพี่
ใช่
เวลาของเรามันมีน้อย เพราะเรายังต้องเดินทางอยู่เราก็เลยไม่สามารถทำได้
ครับ
นะคะ แต่การปลูกผักชีต้นหอมใบต้องโอ แล้วก็ดาวเรืองทำไมเราถึงไม่ปลูกต่อ
สาเหตุที่ไม่ปลูกต่อก็คือปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของ
ค่ะ
น้ำ
เรื่องของน้ำ
<laughs> นับเพราะว่าการเกษตรเนี่ยดินกับน้ำนี่สำคัญที่สุดน้ำมาอันดับหนึ่งเลยแหล่งน้ำ
อืม ค่ะ
แหล่งน้ำเป็นแหล่งที่มาจากประปาหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็เราใช้น้ำเยอะมาก
ใช้น้ำเยอะไม่คุ้มอืม
ไม่คุ้มกัน แล้วก็อีกประการหนึ่งในเรื่องของ
ค่ะ
พื้นที่เราเนี่ย มันพื้นที่มันไร่กว่าๆที่ทำการปลูกนี่นะครับ
ค่ะ อืม
ปลูกปั๊บมันไม่พอขอบไม่พอหมุนเวียน
ค่ะ
สมมุติว่าเราปลูกหอมแบ่งอย่างเงี้ยพอเราตัดวันนี้ไป30 กิโล พรุ่งนี้แม่ค้าขออีก30 โลเราก็ไม่สามารถที่จะ
ไม่สามารถทำได้
ส่งแม่ค้าได้เพราะว่า
ค่ะ
มันไม่ชนขอบ
มันไม่ชนขอบเนื่องจากว่าพื้นที่ในการปลูกเรามีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่สามารถที่จะรองรับตลาดได้
ครับ ใช่เราปลูกเอาว่าเอ้ยลองทำที่เราปลูกเพื่อ
อ่า ปลูกเพื่อที่จะให้รู้ว่า
รู้ว่าปลูกได้
เราปลูกได้ปลูกได้แล้วก็สำคัญที่สุดที่เราทดลองเพื่ออะไรคะเพราะว่าเราต้องการที่จะรู้ว่าการทำเกษตรแบบอินทรีย์จริงๆโดยการที่เราไม่พึ่งพาเคมีเลยทำได้ไหมทำได้ค่ะ
<laughs> ครับ อืม อืม เพราะว่าเรามาแนวอินทรีย์
แนวอินทรีย์เราทำได้จริงเนื่องจากว่าเราเนี่ยนะคะทำเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าเกษตรอยู่แล้วนะคะเราอยู่ในสายของเกี่ยวกับเรื่องของหัวเชื้อของจุลินทรีย์
ครับ อืม ใช่ ใช่
ของกลุ่มแร่ธาตุธรรมชาติซึ่งตัวเนี้ยเราก็มีการเขาเรียกว่าส่งเสริมเกษตรกรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาทำแต่ทำแล้วสำเร็จแต่เราจะต้องปิดตัวลงไปเนื่องจากว่าอย่างที่พี่เอบอกเมื่อกี้
อืม ครับ
น้ำไม่ได้แหล่งน้ำไม่มีนะคะแล้วก็ไม่สามารถชนขอบได้แต่ทีนี้เราก็เลยมาดูกันว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรกันดี
ครับ สุดแล้วมาตกผลึกที่
ฟาร์มไส้เดือน
ครับ
นะคะที่ฟาร์มไส้เดือนนี้ที่สาเหตุที่เรามาตกผลึกที่เนี่ยเนื่องจากว่าพี่เอ๊ะเนี่ยบอกว่าตรงเนี้ยหนึ่งพื้นที่น้อย
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ พื้นที่น้อยเราไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะสองเป็นงานในร่ม
ใช่
เนื่องจากว่าพวกเราก็คือสวกันแล้วนะคะแล้วก็ถ้าไปทำงานกลางแดดมากๆเนี่ยมันก็คงจะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายมันก็คงจะแบบย่ำแย่ลง
เปลี่ยนเปลี่ยนสวได้ไหม
นะคะ เป็นอะไรคะ
ชอชอชอ
อ๋อเป็นชชชนะคะเขาเรียกผู้เชี่ยวชาญชีวิตนะคะทีนี้ พอเรามาทำเรื่องฟาร์มไส้เดือนเนี่ยข้อที่หนึ่งเลยพื้นที่ไม่ต้องใช้เยอะข้อที่สองใช้น้ำน้อย
ใช่ใช่
ข้อที่สามการลงทุนน้อยมาก
ถูกต้อง
นะคะซึ่งในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวพี่เอ๊ะเนี่ยนะคะเขาก็จะมีคลิปออกมาให้ฟังโดยละเอียดเลยว่ามันจะมีอะไรบ้างในเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนนะคะเราจะต้องลงทุนยังไงลงทุนเท่าไหร่
การลงทุนน้อยนะครับและผลผลิตเนี่ยมันได้หลายอย่าง
ค่ะ ได้หลายอย่าง
ขายมูลเอาเกริ่นนิดนึงนะ
อ่า
ขายมูลไส้เดือน
ค่ะ
นะครับขายตัวไส้เดือนที่เป็นพันธุ์นะครับนะขยายพันธุ์หรือว่าเป็นอาหารสัตว์นะครับ
ขายตัวได้ ค่ะ
แล้วก็ขาย อะไรอ่ะตัวมูลเนี่ยมันไม่ได้ใช้กับต้นไม้อย่างเดียว
ค่ะ
ใช้กับบ่อปลาบ่อกุ้งอะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย
คือได้คือประโยชน์เนี่ยคือมหาศาลมากแล้วถึงสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องการเรื่องอะไรคะเรื่องความเป็นอินทรีย์
ครับ
100% เนื่องจากว่าในไร่ของเราเนี่ยเราเลิกปลูกเพื่อการขายก็จริงแต่เรายังปลูกเพื่อการบริโภคอยู่
ครับ ใช่ใช่
นะคะเช่นพริกนะคะเราก็ปลูกเองนะคะแต่ว่าตอนนี้พริกเนี่ยตอนนี้เราก็รื้อแล้วเนาะมันแก่ต้นมันหมดรุ่นแล้วแล้วก็ตอนนี้เรากำลังเริ่มปลูกอะไรคะที่เรายังมีปลูกอยู่ก็มีกะเพราแล้วก็ที่เริ่มปลูกใหม่ก็จะมีผักกาดขาว
หมดรุ่นหมดรุ่น ผักกาดขาว
แล้วก็จะมีพวกถั่
ถั่วฝักยาวแตงกวา
วฝักยาวแตงกวา นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ตอนนี้ที่ยังมีอยู่ให้เห็นก็คือเรื่องของผักชี
ครับ
นะคะเราก็ยังปลูกอยู่เนื่องจากว่าเราจะต้องเอามาใช้ในการบริโภคแล้วก็เอามาใช้ในร้านเนื่องจากว่าที่ไร่เนี่ยเรามีเขาเรียกว่าเปิดเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเนาะ
ครับ
ชื่อก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นบ้านต้นไม้เพราะนั้นเนี่ยใครที่มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ไร่เรานะคะ ก็จะได้ทานผักอินทรีย์
อือฮึ
100% แล้วก็สำคัญที่สุดเราปลูกมะนาวที่เป็นหลักๆเลยคือมะนาวเพราะว่าเรามีมะนาวอยู่ประมาณ100 กว่าต้นซึ่งเราบอกเลยนะคะว่าเราปลูกเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีหรือปุ๋ยเคมีเลยเราเนี่ยใช้ความเป็นอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมูลไส้เดือนแล้วก็ในกลุ่มของหัวเชื้อของเรานะคะแล้วก็พวกแร่ธาตุธรรมชาติต่างๆในการที่ดูแล
ครับ
มะนาวแต่ผลผลิตของเรามะนาวนี่ออกทั้งปีนะพี่เอ๊นะ
ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็น้ำเยอะด้วย
ถูกต้อง
นะคะเพราะฉะนั้น วันนี้เราก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องการเกษตรนะคะความเป็นอินทรีย์เนี่ยทำไม่ยากนะคะเพราะว่าเราทำได้จริงแต่วันนี้เรามาตกผลึกเรื่องฟาร์มไส้เดือนซึ่งมันจะมีประโยชน์มากๆอย่างที่พี่เอบอกเมื่อกี้เนี้ย
ครับ ครับ
นะคะซึ่งเดี๋ยวจากจะให้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยติดตามนะคะฟาร์มไส้เดือนไร่พรเทวะแล้วก็จะได้รับรู้ในเรื่องของกระบวนการเลี้ยงซึ่งแต่ละฟาร์มเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการของเขานะพี่เอเนาะ
ฮะเลี้ยงต่างกันไป
เลี้ยงต่างกันไป
เทคนิคไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเราก็มีเทคนิคของเราเนื่องจากว่าถ้าจะพูดแล้วเนี่ยในเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเรามือใหม่นะแต่เป็นมือใหม่ที่ใช้เทคนิคในการเลี้ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอามาเลี้ยงแล้วเนี่ยน้องเดือนไม่ตาย
ครับ ใช่ใช่ ครับ
น้องเดือนไม่หนีเพราะว่าตอนที่เราไปซื้อพันธุ์มาเนี่ย ทางผู้เชี่ยวชาญที่ขายพันธุ์มาให้เราบอกว่าต้องระมัดระวังนะแต่เวลาเอาปล่อยน้องเดือนลงกระมังจะต้องให้เราเอาอะไรนะคะ
อะไรนะสไลด์สไลด์ทาขอบกะละมัง
เอาน้ำยาล้างจานทาขอบกระมังไว้
อ่าอ่า
เราก็สงสัยว่าเอ๊ะทาเพื่ออะไรอ่ะเขาบอกว่าถ้าไม่ทาเนี่ยเดี๋ยวน้องเดือนเขาจะหนีไป
อืมอืม
อ้าวเราบอกทำไมหนีล่ะเขาบอกว่าเนี่ยคนเจอปัญหานี้กันเยอะแล้วต้องทาไว้นะแต่เราก็เชื่อนะคะเราก็มีการทาเนาะ
อืมแต่ตอนหลังเราก็ไม่ได้ทานนะ
ค่ะ ไม่ได้ทาเพราะว่า
ครับ
พี่เอ๊ะนะคะมีเทคนิควิธีการที่ทำให้น้องเดือนไม่หนีต้องติดตามเรานะคะ
ครับมันมีรายละเอียดมากมายในเรื่องของ
ค่ะ
สายพันธุ์ไหน
ค่ะ
bedding ก็คือเอามูลวัวจากไหนควรจะเลือกควรจะเตรียมยังไงเดี๋ยวเราไปคุยในเรื่องของรายละเอียดกันในช็อตหน้า
อ่า ค่ะ ค่ะ ในคลิปต่อไป
โรงเรือนควรจะเป็นยังไงลักษณะไหนเขาจะได้อยู่สบาย
อ่า ค่ะถือว่าเราเป็นการแบ่งปันกันเพราะว่าใครที่อยากจะเลี้ยงนะคะเราก็ยินดีให้คำปรึกษาเนาะ
อืมอืม ยินดีครับยินดี
หรือมาเยี่ยมชมนะคะที่ฟาร์มเราก็ได้นะคะ
ครับ มาแบ่งปันกันได้เลย
มาแบ่งปันกันได้เพราะว่าวันนี้ถ้าใครคิดจะเลี้ยงเนี่ยแล้วต้องไปคิดว่าโอ้ต้องไปหาเงินมาลงทุนเยอะแยะไม่ต้องเลยนะคะวันนี้เราใช้วิธีการทฤษฎีก่อกองไฟนะคะเริ่มต้นจากขี้ใต้หนึ่งก้อนก่อนนะคะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะนะคะเพื่อที่จะขยายออกไปให้มันเป็นเขาเรียกว่าไฟกองใหญ่ได้เพราะนั้นต้องติดตาม
ใช่ใช่ ถูก ใช่ใช่
ฟาร์มไส้เดือนไร่พรเทวะให้ดีเพราะว่าเดี๋ยวพี่เอ๊ะหรือพี่ทิติเศษพันเขียนของเรานี่แหละนะคะก็จะมีดีมาบอกต้องติดตามในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ครับสวัสดีครับ